สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Speedy King One นะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะ กิตติยศมาลัยทองนักร้องชายและลูกทุ่งฮิตบิ๊กเบิ้มครับ ขอเริ่มจากกิตติยศมาลัยทองนักร้องชายก่อนนะครับ อันนี้คือกิตติยศมาลัยทองนักร้องชายนะครับ อันนี้ หน้าปกมี หกศิลปินชายมีไวพจน์เพชรสุพรรณก๊อตจักรพันธ์ ไมค์ภิรมย์พร แจ็คธนพลพีเสดิร์ดแล้วก็ไทยธนวุฒิครับ และมีถ้วยรางวัลด้วยนะครับ มุมซ้ายมีคำว่าคาราโอเกะภาษาไทย มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะรูปไม้หัวตัวเคพื้นหลังสีส้มนะครับ อันนี้เป็นชื่ออัลบั้มเกียรติยศมาลัยทองนะครับ อันนี้คือเพลงแนะนำครับ มีโลโก้โฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียว เจมแกมมี่แกมมี่บิ๊ก MGA รูปตัว G ราคา 120 บาทครับ ตรงนี้เขียนว่า VCD คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ สันปกจะเขียนว่าวิดีโอ CD คาราโอเกะ กิตติยศมาลัยทองนักร้องชายเลขรหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่ายครับ ไปไม่โฟกัสครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ หลังปกมีรายชื่อเพลง10เพลงและชื่อศิลปิน แล้วก็ แต่ละเพลงได้รางวัลของมาลัยทองมีอะไรบ้างนะครับ และมีคำว่าคาราโอเกะเกียรติยศมาลัยทองนักร้องชายเหมือนเดิม ข้างๆตรงนี้มีวิธีคาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษเช่นเคยนะครับ อัลบั้มนี้ถูกใจเพลงโดนกดเลยเลยแกมมี่อีซี่โหลดเลขตามนี้ครับ มีบาร์โค้ดรหัสแผ่น VCD ครับ จำนวน10เพลงผลิต13 กุมภาพันธ์ 250 จำหน่าย 27 กุมภาพันธ์ 250 วิธีใช้เพื่อชมและฟัง ส่งลิขสิทธิ์กุมภาพันธ์ 250 ครับ ภาพคัลเลอร์ VCD คาราโอเกะภาษาไทย ความยาวในการเล่น8 Running Time คือ 38 นาที 38 วินะครับ Compact Digital Video MP1 ที่สามารถเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็ที่อยู่ของบริษัทของแกมมี่นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ GM แกมมี่และ G Member ครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่าเกียรติยศมาลัยทองนักร้องชาย บริษัท GM แกมมี่จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินกท.00632/50ผู้รองสำเนาครับ ต้องขออภัยกล่องหักนะครับ ตรงจุดนี้ครับ ตัวแผ่นจะคล้ายๆปกข้างหน้านะครับ อันนี้พื้นหลังต่างจากพื้นหลังนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ขอบแผ่นมี1 ถึง 10 เพลงนะครับ แล้วก็มีเกียรติยศมาลัยทองแล้วน้องชายคาราโอเกะ มีโลโก้โฮมคาราโอเกะแบบขาวดำ Compact Digital Video NGA โลโก้ VC คาราโอเกะ เลขใบอนุญาตกับเลขรหัสแผ่น แล้วก็มีคำเตือนสิ่งบันทึกเสียงสดวัสดุโทรทัศน์สดวัสดุนะครับ อันนี้คือคำเตือนของคาราโอเกะนะครับ มันก็มี อาจมีรอยอยู่นะฟังได้ครับ ข้างหลังไม่มีอะไรเป็นถ้วยรางวัลมาลัยทองนะครับ อันนี้รูปศิลปินของ 6 คนนักร้องชายนะครับ ว่ามีใครบ้างครับ บอกไปแล้วนั้นในคลิปต้นนะครับ อันนี้คือลิงโทนทั้งหมด 9 เพลงนะครับ ว่า 3 ช่องทางมีอะไรบ้าง มีวิธีการดาวน์โหลด 2 แบบนะครับ อันนี้คือรายชื่อเพลงทั้งหมด 10 เพลงว่า ภาษาไทยกับ ซับภาษาอังกฤษ ศิลปินมาจากอัลบั้มอะไรคำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครและความยาวนะครับ อันนี้รูปมาลัยนะครับ อันนี้คือโฮมคาราโอเกะหมายถึงสินค้านี้อนุญาตให้ใช้ความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้นและมีบทกำหนดโทษนะครับ ส่งคำแนะนำติชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Grammy Big มาได้ที่ big_comment@grammy.com มีโลโก้ VC คาราโอเกะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นลูกทุ่งฮิตบิ๊กเบิ้มนะครับ หน้าปกมีรูปศิลปินแกรมมี่โกลด์แล้วก็ต่างค่ายนะครับ ก็คำว่าคาราโอเกะภาษาไทยเหมือนเดิมครับ แล้วก็โลโก้คาราโอเกะรูปใหม่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนในแผ่นเมื่อกี้ครับ อัดแน่นทุก งานเพลงฮิตจากหลากหลายศิลปินขวัญใจมหาชน และมีโลโก้ 25 ปีเจียงแกรมมี่ แกรมมี่วิก NGA DKS Home คาราโอเกะบ้านสีเขียวเหมือนเดิม สุดคุ้ม 2 แผ่นราคา 115 บาทครับ ตรงนี้เขียนว่า VC คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษนะครับ สารปกจะเขียนว่า วิดีโอซีคาราโอเกะลูกทุ่งฮิตบิ๊กเบิ้ม เลขรหัสแผ่นเดือนปีที่จำหน่าย ตรงนี้เหมือนกันครับ ของซีซีหน่อยครับ ข้างหลังมีรายชื่อเพลงทั้งหมด แผ่นละแผ่นดิส1ดิส2มีเพลงอะไรนะครับรวมทั้งหมดแผ่นละ12เพลงรวมเป็น24ครับ24เพลง เหมือนกันครับคาราโอเกะลูกทุ่งฮิตบิ๊กเบิ้มครับ ตรงนี้เหมือนเดิม VC คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษครับ www.karaoke.com สนุกทั้งร้องสนุกทั้งเต้นโชว์ลีลาเด่นๆในโลกออนไลน์ แล้วก็ Official Website gmember.com โหลดเพลงรอสายเต็มเพลงริงโทนกดดอกจัน123โทรออก AIS dtac หรือ TrueMove นาทีละ3บาทนะครับ มีบาร์โค้ดนะครับ จำนวน24เพลงผลิต10 สิงหาคม 2552มาจำหน่าย27 สิงหาคม 2552 วิธีใช้เพื่อชมและฟัง สิงหาคม 2552ความยาว97 นาที 7 วินะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ต่างคำว่าวิดีโอ VC เขาเก็บ2แผ่นครับ ที่อยู่แกรมมี่ก็เหมือนเดิมครับ มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า VC คาราโอเกะชุดลูกทุ่งฮิปปี้เบิ้มบริษัทจีนแกรมมี่จำกัดมหาชนเหมือนเดิม อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงินนะครับกท.010361/52ผู้รองสำเนาครับ มี2แผ่นนะครับเป็นแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นสองนะครับ อันนี้เป็นรูปเมืองตอนแผ่นสีเขียวนะครับขอบแผ่นมี12เพลงนะครับ มีโลโก้ 25 ปีเจนแกรมมี่โฮมคาราโอเกะ VC คาราโอเกะ Compact Digital Video NGA แล้วก็คำเตือนเหมือนเดิมรหัสแผ่นกับเลขอนุญาตนะครับ อันนี้แผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นก็ มีรอยนิดหน่อยเองฟังได้ครับ อันนี้แผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นสองก็เหมือน เป็นแผ่นเป็นรูปเมืองสีส้มนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมอาจเปลี่ยนศิลปินบางส่วนนะครับ แผ่นก็มีอาจไม่ค่อยนะอาจมีบ้างนะครับ ข้างหลังเป็นลูกพุ่งเบื้องกัน เรียงกันนะครับ ตรงนี้อ่านไว้แล้วไปอ่านเอาเองนะครับ ว่าวงคาราโอเกะใช้ยังไงนะครับ อันนี้คือรายชื่อศิลปินที่รวมในเพลงในอัลบั้มนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือรายชื่อเพลง 24 เพลงในแผ่นหนึ่งแผ่นสองใน 12 เพลงว่าคำ รายชื่อเพลงศิลปินมาจากอัลบั้มอะไรคำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครแล้วก็มีความยาวนะครับ ข้างล่างมีประมาณนี้ครับมีขอบคุณ บริษัท DKS Hosting จำกัดและคณะบุคคล NJ Entertainment ที่เอื้อเฟื้อการทำ เอื้อเฟื้องานเพลงฮิตจนทำให้อัลบั้มนี้เสร็จสมบูรณ์ครับ อันนี้คำแนะนำก็เหมือนเดิมบอกไปแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ